ก็เลยบ้านอ่างมานะครับ ก็จะเข้าเขต ปากตอนนะครับ ซึ่งก็เป็นเขตเมืองสังทองนะครับ จริงๆแล้วศรีโคตบองที่มันเป็นเขตภูเขาน่าจะเอาลงมาครับ เมืองสังทองเนี่ยเนาะ แล้วก็เมืองสังทองเนี่ยน่าจะขึ้นกับแขวง Vientiane บรรยากาศมันไม่เหมือนกับนครหลวงอะในความคิดของผมนะ ขออภัยด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือน่าจะอำเภอสังคมแล้วนะ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ทางฝั่งโน้นที่ผมไม่เคยมานะผมไม่เคยมาเลียบโขงเลยนะครับอำเภอสังคมไปปากชมจังหวัดเลยเนี่ยยังนะครับ เส้นนี้ยังนะครับ ก็มาแค่อำเภอศรีเชียงใหม่แล้วนะครับวัดหินมะเป้งนะครับ ดูครับรถบรรทุกมันเยอะขนาดไหน <laughs> วิ่งวันวืนวันวืนวันเลยโอ้อันนี้อะไรเนี่ย ปิ้งไก่ปลา เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนครับ มันเยอะไงก็ต้องมากวักมือเรียกลูกค้า ร้านอาหารมันเยอะเกินก็ ไม่รู้จะเข้าร้านไหนนะครับ มีเป็น10 กว่าร้านนะ เอาร้านที่มันแบบเป็นแบบส่วนตัวดีกว่านะครับ รถบรรทุกเยอะมากๆเลยครับลองคิดเอาแล้วกันนะครับ เยอะขนาดไหน ตัดสินใจมาร้านนี้นะครับดูบรรยากาศแล้วมันน่าจะโอเคนะ โอ้บรรยากาศดีอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเลือกมุมก่อนครับ โอ้ โอเคเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะครับแต่บรรยากาศดีเลย อยู่ตรงมุมนี้นะครับ บรรยากาศ ดีนะครับ12 12ชื่อร้านเพิ่นนะครับ เหมือนกับ พิซซ่าเลย <laughs> เหมาะมาแบบว่าหลายๆคนนะครับมากับครอบครัวมากินข้าวนะครับอาหารนะครับบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็มาถึงบริเวณบ้านปากตอนแล้วเนาะ ก็จะคุยเรื่องโปรเจกต์นะครับ ก่อนที่จะคุยก็ให้ดูก่อนนะครับฝั่งโน้นก็คือ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะเขาก็ทำกันเจือนเห็นไหมกันตลิ่งพังนะครับ ภูมิประเทศก็จะเป็นภูเขาไม่สูงนะครับภูเขาเตี้ยๆทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ มีแม่น้ำโขงไหลผ่ากลางนะครับ ตรงนั้นนะที่เห็นกันอยู่นั่นนะครับคือแม่น้ำโขงมันจะแยกนะครับ มันก็จะมีดอนหรือเกาะกลางแม่น้ำโขงเป็นดอนขนาดใหญ่เกาะขนาดใหญ่นะครับตรงนั้นนะ เขาว่าเรียกว่าดอนอะไรนะผม แต่มันเป็นดอนใหญ่มากๆเลยนะครับดอนอะไรนะ มันจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ดอนแห่งนี้แหละนะครับที่กลุ่มทุนเกาหลีใต้นะ จะมาสัมปทานนะครับ ทำเป็น เมืองเกาหลีมีสนามกอล์ฟมีบ้าน นะครับมี ทำเป็นเมืองอะเมืองของเกาหลีโดยเฉพาะนะครับให้คนที่แบบว่าคนเกาหลีใต้ที่เกษียณอายุนะครับมาอยู่ อย่าลืมว่าที่ Vientiane ในคนเกาหลีเริ่มหนาแน่นนะครับ หนาแน่นเลยล่ะบอกเลยนะ เทคบางเทคเนาะผมเคยไปสำรวจนะ เทคบางเทคนะครับโอ้โหมีแต่บ่าวเกาหลีเนี่ย นะ แบบ สำหรับสาวๆที่ชอบบ่าวเกาหลีนะโอป้าโอป้านะครับบอกเลยนะครับ นะ เต็มเลย บ่าวลาวไม่มีเลยแทบไม่มีเลยนะฮะ <laughs> มีแต่บ่าวเกาหลีแล้วก็จีนนะครับผับที่ผมไป ชื่ออะไรอ่ะ เป็นผับใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเทคดีกว่าในแนวนั้นนะครับ โอ้โหผมตกใจเลยนะฮะแล้วถามเด็กเสิร์ฟก็บอกว่ามีแต่เกาหลี จะเยอะนะครับจีนก็มีแต่ว่าไม่เยอะเท่าเกาหลีนะครับเกาหลี เกินครึ่งนะครับประมาณอย่างนั้นนะฮะ คือโปรเจกต์แบบนี้นะครับเหมือนเขาจะมีที่โพนโฮงด้วยนะ แต่ผมไปโพนโฮงหลายครั้งผมยังไม่เห็นเขาจะ มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ เห็นแต่จีน ที่สถานีรถไฟลาวจีนน่ะ ตรงโพนโฮงแหละโอ้โหกำลังสร้างแบบอลังการเลยแต่ผมยังไม่เห็นไอ้ เกาหลีจะขยับเลยนะครับเห็นแต่เขาบอกว่าออกข่าววางศิลาฤกษ์เท่านั้นแหละครับยังไม่ได้เห็นมีการเคลื่อนไหว อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวนะครับที่ปากตอนเมืองสังทองนี่นะ บริเวณนี้นะครับ นะ แต่ถ้าทำก็ น่าสนใจนะครับสนามกอล์ฟ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบตีกอล์ฟเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่า ค่าใช้จ่ายที่เกาหลีใต้เนาะ คอนโดห้องเท่ารูหนูนี่โอ้โห หลายสิบล้านบาทนะครับ นะบอกเลยนะครับ มาอยู่ที่ลาวนี่ได้ คุณภาพชีวิตดีกว่าเยอะนะครับแต่ต้องมีเงินนะ <laughs> หมายถึงว่าหลังเกษียณนะครับ เป็นเทวดาได้เลยนะครับผมเห็นแบบ ที่โพนสีนวลนะขับเบนซ์ เมอร์เซเดสนะครับแบบคนละคันมากินกาแฟอยู่ คอกม้านะครับแบบ ชิลๆมากๆเลยคนเกาหลีนะครับ คนเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบแบบ รถเบนซ์รถ BMW นะครับแต่ว่าคนลาวเนี่ย เขาจะชอบพวกแลนด์ครูเซอร์นะ เล็กซัสอะไรอย่างนี้นะครับ บรรยากาศน้ำโขงสีขุ่นๆอย่างนี้นะครับ ถ่ายให้ดูท้องฟ้าแจ่มใสสวยงาม คืออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยนะ เขาจะมีวัดที่มีชื่อเสียงอยู่วัดหนึ่งคือวัดผาตากเสื้อนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่แถวๆนี้แหละครับ นะฮะวัดผาตากเสื้อนะ ก็จะมองเห็นวิวทางฝั่งลาวเห็นทางปากตอนนี่นะครับบ้านปากตอนนะครับ คือจากปากตอนเนี่ยมันไปทางก้ำขวาเนี่ยก็จะเป็นเข้าตัวเมืองสังทองนี่มันจะเป็นเขตที่ลุ่มนะครับที่ลุ่มนะฮะ นะครับแล้วก็จะมีภูเขาสองฝั่งนะครับ บรรยากาศมันได้เลยนะบรรยากาศมันนอกมากเลยผมดูสอง Google แล้วนะครับซึ่งนครหลวง Vientiane เนี่ยเขตที่บ้านนอกที่สุดนี่ก็คือนี่แหละครับเมืองสังทองนี่แหละ แล้วก็ บ้านนอกรองลงมาก็คือเมืองไซธานีเขตทางโน้นนะครับบ้านโนนตาลบ้านนาโง่นอะไรแถวโน้นนะครับเขากำลังจะตั้งเป็นเมืองใหม่นะแถวโน้นนะครับ บรรยากาศเหมือนกับ <laughs> ต่างแขวงต่างจังหวัดเลยนะครับโอเคมากๆเลยนะ ครับ ก็ในอนาคตนะก็คิดว่ายังไงเกาหลีเขาคงต้องมานะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ แต่ว่าสไตล์เกาหลีเนื่องจากว่าเขา ไม่น่าจะเหมือนจีนนะครับสไตล์เกาหลีเขาจะมีสไตล์หน่อยนะผมชอบอยู่นะ ร้านอาหารแบบเกาหลีร้านกาแฟแบบเกาหลีนะครับ แต่แบบจีนๆนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาผมพูดถึงจีนเนี่ยจะหาว่าผมชื่นชมนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะครับ ถ้าภาษาพูดก็คือเหมือนกับพวกจีนนี่ก็เหมือนกับพวกเศรษฐีใหม่พวกจะเริ่มมีเงินอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ จะเสียงดังอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จริงๆนะมันเป็นพฤติกรรมแบบอย่างนั้นจริงๆคนเริ่มมีเงินมันจะเป็นแนวๆนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกผู้ดีเก่าพวกที่เขามีเงินมาแล้วเนี่ยเขาจะ มีมารยาทเขาจะให้เกียรติคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะ นี่นะครับ สาวน้อยมาเสิร์ฟสาวน้อยปากแดง โอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวละอ๋อพี่ เลยลูก โอ้ให้หลายอยู่กินชมวิวไปด้วยนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วย โอเคนะครับเขาผัดแบบแห้งๆนะครับ แห้งๆแล้วก็ให้หมูเยอะนะครับ ใช้ได้นะครับร้านนี้ ขี้เมามาม่าผัดขี้เมานะครับ ก็อร่อยดีอยู่นะครับ ประเด็นคือผมจะกินไม่หมดนะครับให้หมูเยอะเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะ บางที่นี่คือแบบว่าจะไม่มีหมูเลยครับจะมีแต่พวกเนี้ยนะฮะ ผัดไทยใส่หมูแต่ไม่มีหมูอะไรอย่างนี้นะ <laughs> คือไม่กี่วันก่อนนี้น้ำโขงจะสูงนะครับก็ ถ้าดูจากระดับน้ำนี่นะครับก็น่าจะ ขึ้นมาประมาณสัก2 เมตรนะได้อยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะครับ ช่วงที่พายุวิภาเข้านะหนักนะครับ หนักนะครับ โอ้แดดแรงครับ ร้านนี้น่านั่งนะครับอาหารโอเคอยู่นะ อาหารจานละแสนก็คือมันกินได้2 คนนะครับเพราะจานใหญ่นะครับร้าน12 12นะเป็นส่วนตัวดีนะ ฝั่งตรงข้ามมันเป็นป่านะ โอ้ยังมีบรรยากาศแบบอย่างนี้อยู่นะครับที่นครหลวง Vientiane นะครับ วิวก็สวยด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าวัด ผาตากเสื้ออยู่ตรงไหนนะผมไม่เคยอยู่ฝั่งไปฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ไม่เคยมาฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ทางสังทองนี่ผ่านบ่อยนะครับ ร้านกว้างขวางดีนะครับ ที่นั่งนี่รู้สึกมันจะมีเป็นซาวเลยนะฮะเนี่ยโอ้เสาร์อาทิตย์น่าจะคนน่าจะแน่นนะฮะตรงนี้นะ เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะครับ เป็นประกอบการค้าแคมทาง ถุงละซาวบ่เอามาให้คอยถุงหนึ่งโอ้ยิ้มหวานนะแม่ค้าก็ได้โอ้เพิ่นปลูกของเพิ่นเองเนี่ยเนาะ เนี่ย เอาถุงหนึ่งเด้อ บ้านสัมพันนาเนาะ
ว่าสัมมนา
นี่เพิ่น ปักสาลีนะครับ โอ้สาวพันนี่กินไม่หมดเนี่ยอันนี้เพิ่นปลูกปักสาลีแล้วก็มาขายแคมทางนี่นะครับ สองฝั่งนะครับ สัมพันนา ยังไม่ใช่ปากตอนนะครับสัมพันนาบ้านใหญ่ ลมแรงยังอยู่ริมทะเลนะครับ ลมแรงมากๆเลยแล้วก็แดดก็ร้อนด้วย หน้าไหม้แล้วครับ <laughs> สัมพันนานี้มีร้านค้าเยอะเหมือนกันนะครับ ห้วยหม้อนะครับ เฮ้ย อันนี้ห้วยหม้อแต่บ้านชื่อบ้านแก้งหม้อนะครับ ยังไม่ถึงสักทีหนึ่งนะฮะบ้านนั้นปากตอนนะฮะ รถบรรทุกเยอะมากๆเลยครับไม่รู้ว่าคนอะไรกัน คนเยอะมากนะครับ ก็ข้างหน้านี่แหละครับปากตอนโอไกลนะครับ คือป้ายมันเนี่ยบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าใครดูป้ายเนาะ ป้ายที่ อะไรอะ ที่สามแยกสีไข่นี่จะบอกว่า เมืองสังทองเนี่ย24 กิโลนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันไกลกว่านั้นเยอะครับ ไปข้างหน้านี่แหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปสังทองเดี๋ยวแวะปากตอนก่อนนะครับ ข้างหน้านี่คือ ขัวน้ำตอนนะครับ แล้วถัดไปก็คือบ้านปากตอนนะครับ แล้วก็ตรง ปากตอนนี้ก็จะมีดอนกลางแม่น้ำโขงเป็นดอนขนาดใหญ่ผมว่านะครับ กลุ่มทุนเกาหลีใต้จะได้สัมปทานนะครับสร้างเมือง ให้คนเกาหลีมาอยู่นะครับ ที่เกษียณแล้วนะมาอยู่นะครับ ก็จะมีอะไรอ่ะมีสนามกอล์ฟมีบ้านนะครับ เป็นเมืองนะ แต่ว่าก็มีแต่ข่าวนะยังไม่ได้เห็นดำเนินการสักทีหนึ่งนะครับผมก็รอดูอยู่เลย แต่ยังไม่มีวี่แววนะครับ เป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งนะครับของเมืองสังทองนะครับ ปากตอน ถ่ายให้ดูบรรยากาศ บ้านปากตอนเมืองสังทองนะครับ เส้นเข้ามาทางที่ตั้งเมืองสังทองนะครับ ป้ายบอกก็คือบ้านปากตอนนั่นแหละนะครับ สภาพบ้านเรือนก็ อย่างที่เห็นนะครับ บ้านปากตอนห้อม10ถ่ายดูบรรยากาศนะครับทีนี้ไม่มีรถบรรทุกแล้วสบายนะครับ โอ้รถบรรทุกเยอะมากๆเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศลาวตอนนี้เนาะ คือรถบรรทุกแร่นะครับ มีส่วนสำคัญที่แบบว่า คือลาวเองเนี่ยก็ มีทรัพยากรแร่ธาตุมากนะครับก็ส่งออกแร่ธาตุก็อย่างที่เรารู้กันนะครับมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ มันก็มีส่วนสำคัญทำให้ถนนมันเพพังนะครับ กระทรวงโยธา ของลาวเองผมว่าน่าจะปวดหัวอยู่ <laughs> ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับดูแล้วเนาะ โอ้บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะครับพอเข้ามาทางนี้แล้วเนี่ย โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับพอเข้ามายังอยู่ในเขตบ้านปากตอนอยู่นะครับ แม้จะเข้ามาสัก 3-4 หลักแล้วก็ตามนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ <laughs> มันไม่เหมือนกับเป็นเขตนครหลวงอ่ะมันเหมือนกับเขตบ้านนอกเลยนะครับเนี่ย โอเคมากๆเลยนะครับสวยงาม นี่บรรยากาศของเขตนครหลวง Vientiane นะครับ ใครจะคิดว่านครหลวง Vientiane จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยหมักถั่วเหรอ หมักถั่วหมักแตง นี่บรรยากาศระหว่างทางนะครับ ทางไปเมืองสังทองนะครับโอ้ยังธรรมชาติยังงดงามอยู่เลยนะครับสวยมากเลยนะครับ รถราก็น้อยนะครับ <laughs> โอ้บ้านนอกดีๆนี่เองครับ สวยมากครับบรรยากาศดีๆนะครับ ภูเขาบริเวณนี้ยังมีป่าเยอะอยู่นะโอ้แล้วก็นาข้าวก็เขียวนะครับ